มารอบนี้กูเอาปืนยิงระยะไกลมา เมื่อกี้กูไปแซวเล่นเฉยๆแล้วทำไมกูไม่เติมน้ำวะฮะ
วิกเนี่ยนะพี่
เวกเตอร์
ไอ เออ ยิงระยะไกลนะ
ยิง มึงยิงออกไปเป็นกระสุนมันก็ยิงไกลได้หมดแหละ
ปกติปืนมันรัวมากเลยไง
ใช่ไงมันรู้อะแต่ว่ามันก็นะก็เจอคนก็ปรึ๊ดเรียบร้อยหมดแม็ก ตายไม่ตายเรื่องของมึงไอ้เหี้ย มันมีนะบอสอะเกาะเวล7บอสไอ้แมปนู้น โอเคกูอยู่นู่นเลยมึงยิงปืนเล่นเฉยเลย
เอ้ย
นะแวะฟาร์มก่อน แถวนี้มีของใช้ได้อยู่โดยเฉพาะ ตรงนี้ข้างหน้ามีบอท265 นะ
จัดการพี่
265นะระวังนะ บอทหรือคนวะทำไมวิ่งงั้น มันวิ่งไป200แล้ว เฮ้ยคนปะ มิกมันเป็นไหนวะเนี่ย
บอท
มันบอทเว้ย
มันพูดหรอก
บอทเยอะวะไม่เป็นไรเราฟาร์มไปก่อน ไม่ต้องไปซีเรียสมาก มันก็แค่บอท พวกลิ้นชักพวกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เปิดได้นะ อู้ toolbox ยิงมันก็ได้
พี่
ถ้ามันไม่ยิงเราก่อน อันนี้พี่ลองเปลี่ยนปุ่มเล่นนะเนี่ยอุ้ย บอทน้อย
กด
เหมือนพี่จะเจอคนว่ะ แล้วกูยิงตายห่าไปแล้ว ระวังด้วย
บอทมันจะตะโกนทำไม
แจ้งข่าวไง
โอ้เม็ดเดียว
ใช่คนจริงด้วย SKS ราคาหลักล้าน มิกมาหาพี่หน่อย
ไงพี่ไหน
พี่ไม่แน่ใจว่ามันมาคนเดียวหรือเปล่า เมื่อกี้เจอบอทเดินอยู่แถวนี้
ข้างในนี่
ฝากจัดการหน่อยพี่เช็ค โอเคหมอนนี่เรียบร้อย เอ็งใส่หูฟังมาใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
โอเคดีเยี่ยมนี่เห็นปะ บอกแล้วไม่ต้องเอามาน้องน้ำ มีคนเอามาให้
Frame rate ผม drop วิ่งอยู่แค่20 30
อย่างนั้นแหละ frame rate พี่ก็ไม่นิ่งว่ะเกมนี้ มาตรงนี้มันจะมี airdrop อยู่อันนึงเฮ้ย มีปืนลั่นว่ะมีคนนะ เตรียมแม็กไว้ให้พร้อม
เจพี่แม็กกระสุนเกือบเต็ม
185ล่าสุด เขายิงกันอยู่หู3คนเป็นอย่างต่ำ
โอเค <laughs> ไม่สมจริง กระโดด
เองไปเล่นฝั่งนู้นก็ได้นะเล่นด้วยกันมันยากเกมนี้ต้องเล่นแยกกัน โอเคเขาอยู่ฝั่งนู้นคนหนึ่ง เช็คบ้านแถวนี้ก่อน เราจะได้มีที่แอบถ้าเราเคลียร์มันเสร็จ นะแชทกิลพี่บวม เหมือนเขาจะทิ้งตรงนี้ไปละ
อืม เงียบกริบ แต่เขานั่งแคมป์อยู่
ก็อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละเอาไง จะบวกไหมหรือจะปล่อยเขาไปตามกรรม
ไม่เราต้องตามหากรรม
เยสลูกเฮ้ยกูได้ SK ได้หมอนี่มานี่ว่ะ มีคนให้ปืนกูมา ราคาเท่าไหร่วะขอดูหน่อย 15,000มันแต่งไงของมันวะแล้วมันติดเลเซอร์ทำเชี่ยอะไรวะ
นี่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อะไร
แล้วทำไมกูกด scope ธรรมดาแล้วมัน แล้วทำไมมันไม่ใช้ scope ใหญ่วะหมายความว่าไงวะ ทำไมมันใช้ scope เล็กวะ What What มันแต่งปืนยังไงของมันวะ มี scope เบลเลอร์เบล่าแต่ใช้ไม่ได้ มิกมันยืนอย่างนั้นเลยระวังนั่งระวังนิ่งนะ โอเคมีบอร์ดเกิดข้างหลังเรา
หนีไม่ได้เหรอสูงแค่เนี้ย
ไม่บางทีบางตัวมึงมีน้ำหนักไง โอเค160มิก160ในบ้านในบ้านในบ้าน เฮ้ยเชี่ย พี่เจอ ไม่ตาย ระเบิดปิงปองไปแดก อีกลูก ไม่ควรรอด อยู่ในพุ่ม
มีเสียงตีนอยู่เลย
น่าจะมี ตรงไหน
ไม่รู้ผมได้ยินเสียงตีนนะ
ตีนพี่ตีนเอง
เสียงตีนพี่เหรอ
พี่เช็คพุ่มแล้วไม่มี เข้าไปเช็คในบ้านกัน ด่วน
ยังแหลกอยู่เหรอพี่
ถึงขนาดเล่นลำบากเลยเหรอ
ผมยังแหลกอะไม่น่าได้เล่น แหลกจริง เวลาผมเล่นเกมอะไรแหลกๆแล้วผมไม่มีสมาธิ
เข้าใจ โอเคหมอนี่มี AK มิกมาเอามา
ผมเช็คในบ้านครับ ในบ้านมีศพคนตายไม่รู้มันยิงบอทไปหรือเปล่า
ตันแค่นี้
มีชั้นสองด้วยพี่
มีคนเหรอ หรือมีอะไรที่มึงพูดถึงเนี่ย
คือมีคนตายแต่ผมไม่รู้ว่า มันเป็นบอทหรือว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเพิ่งยิงบอทขึ้นไปหรืออะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
น่าจะเป็นบอทแหละ
ว่านี่ไงหน้ากาก
ใช่ใช่ใช่เปลี่ยนเลยก็ได้แต่มันเกือบแตกกูสเปรย์อัดหัวไป
น้ำออก พื้นที่ไม่พอ
เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวเองแชร์จอหน่อยแชร์จอในเว็บเดี๋ยวพี่ดูเฮ้ยคนไป
ที่ ได้เลย
เฮ้ยเจอละพี่เจอละหลังรั้วเห็นไหม160
ไม่เห็นผมไม่เห็นเลยเลย อ๋อเห็นแล้ว
เออนั่นโดนพี่ยิงไปแล้ว
โอ้แหลกมาก
ไม่ตายวะแย่ละ สวย
เฮ้ยตายปะน่ะ น้อยกว่าครึ่ง
พี่คนแม่งยิงพี่แขนขาด
ที่ พี่หลบก่อนพี่
250นะ
อ๋อผมล้มหมด
อ๋อ
ถึงว่าทำไมกล้องมันส่าย
พี่ปาสโมก
เหมือนมีตัวอ้อม
ใช่เหรอกระสุนพี่มัน เหลือน้อยเดียวแล้ววะ
โอ้ยผมแหลกชิบหายเลยพี่
ไม่เป็นไรใจเย็น
มันคุมปืนยากด้วยอะเวลาแหลกอะ
ไม่25โอเคอยู่นั้น โอเคมันโดนสตันกันเลยพี่
มีระเบิดผมมีระเบิดปาไปแล้ว
ตายแล้ว พี่กระสุนปืนหมด มิกจัดการบ่อยทีสวย พี่ต้องเอากระสุนจากศพมันก่อน ยิงไว้ 2ตัวเองรู้อีกตัวเลยก็ได้ตัวที่เองยิงอ่ะ
เอ อันนี้ผมยิงตายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ บอลนี่ก็ใช้ SKS เหมือนกัน
ไม่รู้เห็นหัวมันนั่งนั่งโผล่ๆอยู่ก็เลยยิงแม่งเลย
ไม่ มันนั่งโผล่ๆเพราะว่าพี่ทักทายมันไงหมดแม็กอะ <laughs>
<laughs> เฮ้ยทิ้ง
900เฮ้ย
โอ้ปืนไม่พอเอ้ยที่เก็บไม่พอเฮ้ยพี่ในศพนี้มีกุญแจอ่ะ
กุญแจอะไรวะ
แจบ้านอะไรก็ไม่รู้
ทำไม่เสร็จเลยกลับก่อน จะวิ่งมาทำ quest นั่นแหละแหมมันปาระเบิดเรียกไง
อยู่นิ่งๆก็รอดไปแล้ว
เบอร์นิ่งก็ไม่โดนกูกาหมดแม็กแล้ว
ไม่ได้นี่หว่า
เดือยลอยเท้า จากหอสังเกตการ มันต้องขึ้นได้สิวะ ก็หอสังเกตการอยู่นี่นี่ อ๋อตรงนี้ขวยเฮ้ย
แป้งโคตรเนียนเลย
โอ้ โหของเยอะ มีปืนด้วย โอเคอันนี้นี่เองเดือย ที่เขาให้ก็มาเก็บ เฮ้ยแวะไปฟาร์มตรงนี้ก่อนก็ได้ตรงนี้ก็ของดีเหมือนกัน105มีคน คนจริงคนจริง คนจริงไม่ใช่บอท มันเดินตัวหลังค่อมเลยมันเดินหลังค่อมเลย
ผมแหลก
ของมันแน่น มันอยู่ในบ้าน เยอะว่ะ
ผมจะช่วยพี่
ตายไปหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยเชี่ย ชั้นสองชั้นสองพี่โดนชั้นสองยิง มันยิงพี่เกือบผิดมิกดูชั้นสองให้หน่อยอย่าให้มันลงมาหาพี่
พี่ มันจะน่าจะไปดักทางขึ้นปะ
มามันอยู่กับพี่ตรงนึง
ก็เหมือนขวามือ
ใช่ตัวแล้ว
ตายหนึ่ง
สวยสวย
ตายตาย
มีอีกกระสุนพี่เหลือครึ่งเดียวแป๊บนึงพี่รักษาตัว
ชั้นบนเลย บอดมาอีกอ๋อ อืม
เฮ้ยขึ้นยัดเลยเหรอ มิก290มา
มีสอง
290มีคนวิ่งมา260วิ่งมาไวมาก โอเคบอทโอเคบอท
บอดปะ
ที่วิ่งมาเนี่ยบอท
ตาย
โอเคหมดเคลียร์ รูทเลย
อ่าพันยาไป ผมไม่ได้เจ็บเลยนึกว่ามันต้อง
เชี่ยม
มันใส่ยาขึ้นเหรอ
โอเค
เนี่ยน่ะ
น่าจะคนละ
ข้างหน้า ชั้นล่าง
บอท บอทหรือตัวแฝงวะ ตัวแฝง กูเกือบตาย กระสุนพี่หมดละ หมดแบบหมดเกลี้ยงอะ
พี่ซีอันนี้เอ้ยพี่ซีเชี่ยอะไร พี่เอานี่ไปใช้พี่
พี่มีฮิวพี่มีฮิว โอเคได้มาอีก5,000ไว้ศพนี้
ฮะ
พี่มีตัว
ให้ปืนผมเอาไป
เฮ้ยเนี่ยมีน้ำมีอะไรเยอะแยะเลยศพนี้ พี่มีของฮิว
ไหน
อ๋อจะให้ปืนใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่ไม่มีที่เก็บปืนพี่อะดิ
ไหน เอาของที่ไม่ได้ใช้มาฝากไว้ที่ผมก็ได้
ฝากไม่ได้ดิมันเป็นของ
นะผมทิ้งไว้แล้ว
quest อะ
อืม
นี่แหละไม่เป็นไร
กระตีนว่างเปล่า
พี่มี SKS อยู่10 นัด โหดร้าย
โอเค
ดูตู้เซฟอย่างข้างบนมันมีตู้เซฟอยู่อันหนึ่ง
ไม่ผมแล้ว เดียว
ขึ้นไปดูเผื่อได้ของดี แต่มันน่าจะรูดไปแล้วมั้ง แต่เราต้องฟาร์มให้สะอาดกว่ามันอะ เพราะมันอาจจะมีจุดที่ เนี่ยอย่างห้องนี้กูก็ยังไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ย เชียถ้าไม่เจอไอ้แฝงตัวนี้กูก็ไม่รู้เลยว่ามีห้องนี้ด้วย ขอบคุณว่า
ใช่มันแหลกแล้วมัน
มันมืด
ความ ไวการหันแม่งแปลก
ค่อยๆแต่งแรงดีดแนวยื่นแนวขึ้นให้ ตลกไม่ได้ เฮ้ยอีก9 นาทีเราต้องรีบออกว่ะ เฮ้ยกล่องนี้ไม่มีคนเปิดเลย what the fuck กล่องเบลเลอร์เบล่ากล่องใหญ่เท่าควาย8 ตัว อุ้ย
ๆแปดตัวเลย
โอ้โอ้โอ้ปืนโอ้โอ้ลาก่อน SKS ไอซ่าปัญญาอ่อน เฮ้ยเอ็งเก็บได้นะ 15,000 SKS อะ
กล่องขนาดใหญ่
เอา SKS พี่แล้ว
อืมเป่าเต็มหมดแล้วพี่
เฮ้ย เราไม่มีใครใส่คำว่าเต็ม
เออสิ่งนี้ โหปืนแม่งโคตรใหญ่เลยเก็บไม่พอ
ต้องใส่ช่องปืนไงไม่มีปืนอื่นแล้วเหรอ เฮ้ยเชี่ยมีของอยู่ในนี่เหรอวะ
อืม
อ๋อก็ไม่มี
ผมทิ้งซองดีกว่า
ลองใช้ดูถ้ามันดีก็ เราเปิดเมตาใหม่กูไปเลย
เออ เฮ้ยนี่ไงผมใช้กล้องอันนี้ได้กล้องใหญ่ได้
เออพี่เจอละพี่เจอศพจริงพูดถึงละ นอนอ้าแขนมันเต็มเลยว่ะ
อืมโคตรดี เยอะจัด แค่นั้นไม่โคตรเก่งเลยเก็บคนเดียว อ่ะ
ไหนแล้วมีหลายปาร์ตี้ยิงกัน อ๋อตัวแฝงนี่หว่า ไอหมอนี่ก็ตัวแฝงเบอร์
ไปเลย เก็บมือถือมีดวิ่ง
เชี่ยข้างในมีคน285มิ พี่รอ
นี่กำลังไปนี่
เชี่ยแล้ว
285ราชาลีโอ
กระสุนกูตูดมาก
ไม่น่ามืด เอ๊ะถ้าผมจะดูตรงไหนว่าเลือดผมลดวะ
รูปคนอะ มันจะลดเรื่อยๆ
อ๋อโอเคยังเต็มอยู่
มีคนอยู่เฮียเสี่ยงนะเนี่ยถ้าเราวิ่งไปอะเรามีโอกาสโดนยิงร่วง สูงมาก
ยังวิ่งลงเขาไป
ไม่ก็มันเห็นไงมันเห็นหมดเลย
เนี่ย
วิ่งอ้อมไปนี่
แล้ว
วิ่งอ้อมรถสีฟ้าไป วิ่งแล้วไปพักรถสีฟ้าแล้วรอ energy เต็มแล้วค่อยวิ่งอีกรอบ เอาสุดไปนู้นรอ energy เต็มแล้ววิ่งอีกรอบ เต็มยังพี่เต็มมานะ
เต็มละ
โอเคไป
เฮ้ยลูฟี่ พี่อ้วนพี่อ้วนนะ แปลงเลย ไม่เนี่ยทาง
ได้
หมอกพาน
อย่านอนอย่านอนเชื่อพี่
จะโดนยิงหัว
ไม่ใช่มันโดนยิงแล้วมันลุกออกยาก
เรียบร้อย
พี่ยังออกไม่ได้เลยเมื่อกี้เดินหลุดขอบ โอเคออกเสร็จเรียบร้อย